ก้าวเดินไปด้วยหัวใจแกร่ง ด้วยแรงกายพวกเรามี พร้อมใจกันลุยให้มันทุกที
สวัสดีค่ะ
่
วันนี้เรามาคุยกันเรื่องใกล้ตัว เรื่องผักผักในตลาดสด ตลาดนัดบ้านเรานี่แหละค่ะ
ครับผม
เราลองไปดูข้อมูลมาว่า เอ๊ะ ผักอะไรกันนะ ที่แบบขายดีขายคล่องสุดๆ เผื่อใครสนใจอยากค้าขายหรือแค่อยากรู้ว่าคนส่วนใหญ่เขาซื้ออะไรกัน
อืม น่าสนใจครับ เพราะตลาดสดนี่ก็เหมือนเป็นเอ่อเป็นหัวใจของครัวไทยเลยนะ
ใช่ค่ะ เป้าหมายเราวันนี้ก็คือกลั่นข้อมูลออกมาเลยว่า ผักตัวไหนเด่นสุด ขายง่ายสุด ที่ทั้งแม่บ้านร้านอาหารเอ่อต้องการจริง ๆ ตามที่เขาว่ากันมานะคะ
ครับ ซึ่งการเลือกของมาขายในตลาดสดเนี่ย มันไม่ใช่แค่มีของเยอะๆนะครับ แต่มันต้องเอ่อเข้าใจด้วยว่าลูกค้าในแต่ละวันเขาต้องการอะไร หาอะไรอยู่
จริงค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ข้อมูลที่ได้มาเนี่ยเขาบอกมีประมาณสัก สิบ อย่างที่เด่นๆเลยนะคะ
ครับผม
คู่แรกเลยที่แบบว่าขาดไม่ได้แทบทุกครัวต้องมี ก็คือผักชีกับต้นหอมค่ะ
อ๋อ แน่นอน อันนี้คือของคู่กันจริง
เขาบอกว่าสองอย่างเนี้ยขายคู่กันตลอดเลย ลูกค้ามาถึงก็ถามหาคู่กันตลอด เหมือนเป็นของประจำบ้านไปแล้ว
ๆ ครับ ถึงแม้บางช่วงราคาจะเอ่อแพงขึ้นมาหน่อยนะ
ใช่ค่ะ แพงก็ยังซื้อกันเนาะ
ใช่ครับ มันสะท้อนว่าคนมองว่า เออ มันจำเป็นจริง ๆ ไม่ใช่แค่แต่งจานสวยๆ แต่มันคือรสชาติอาหารไทยเลยล่ะ
อืม นอกจากผักชีต้นหอมแล้วก็มีกลุ่มที่แบบเป็นวัตถุดิบหลักของเมนูฮิตๆเลยอย่างคะน้าค่ะ
อ๋อคะน้านี่ก็สำคัญมาก
ร้านตามสั่งทุกร้านต้องมีเลยใช่ไหมคะ เอาไว้ทำราดหน้า ผัดซีอิ๊วหรือผัดธรรมดาธรรมดาก็ยังได้
ครับผม หรือจะเป็นผักบุ้ง อันนี้ก็ฮิตมาก โดยเฉพาะผัดผักบุ้งไฟแดง
ใช่เลยค่ะ ตอนเย็นๆนี่เห็นบ่อยมาก
ครับผม ขายดีเลยช่วงนั้น
แล้วก็มีเอ่อถั่วฝักยาว อันนี้เหตุผลหลักๆ ก็คงเพราะ
ส้มตำแน่นอนเลย
ใช่ค่ะ ส้มตำเลย คือเมนูอมตะจริง
ร้านส้มตำนี่ใช้ถั่วฝักยาวเยอะมาก เยอะจริง ๆ ครับ มันก็ชี้ให้เห็นชัดนะว่า ผักบางอย่างมันฮิตเพราะเมนูหลักๆเลย
ๆ การมีผักพวกนี้ติดร้านก็เหมือนการันตียอดขายไปได้เปลาะหนึ่งเลยเนาะ
ใช่ครับผม
ยังมีกลุ่มผักที่แบบใช้ได้หลายอย่างทำกับข้าวได้เยอะ แล้วก็ค่อนข้างทน เก็บได้นานหน่อยอย่างกะหล่ำปลี
ครับ เติมปลี ผักกาดขาว
ใช่ค่ะ ผักกาดขาวสองอย่างนี้ ต้มจืดนี้นิยมมาก หรือจะผัดลวกจิ้มก็ได้หมด
อืม คือมันใช้งานได้หลากหลาย ลูกค้าเลยซื้อง่ายหน่อย เอาไปทำอะไรได้เยอะ
ค่ะ รวมถึงพวกเครื่องเคียง หรือผักที่ให้กลิ่นหอมๆ อย่างแตงกวานี่ก็สำคัญนะคะ
ครับ ขาดไม่ได้กับข้าวมันไก่ข้าวขาหมู
ใช่เลยค่ะ หรือมะเขือเปราะที่ใส่ในแกงเขียวหวาน แกงเผ็ดต่าง
ครับ พวกแกงไทย ๆ ต้องมี
แล้วก็มีโหระพา แมงลัก อันนี้ก็ช่วยให้อ่าอาหารหอมขึ้นเยอะเลย
ครับ แถมราคาไม่แพงด้วย พวกนี้ลูกค้าตัดสินใจซื้อง่าย
อ้อ แล้วก็มีอีกอย่างที่น่าสนใจ คือพวกชุดผักรวมค่ะ
อ๋อ ที่เขาจัดเป็นชุด ๆ ไว้เลย
ใช่ค่ะ ชุดต้มยำ ชุดแกงเลียง แกงส้มอะไรแบบนี้
อันนี้คือตอบโจทย์เรื่องความสะดวกเลยนะ แบบว่าไม่ต้องไปเลือกเองทีละอย่าง
ใช่เลยค่ะ ซื้อทีเดียวจบเลย พร้อมทำ
พอมองรวมๆผักทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ย มันสะท้อนภาพใหญ่เหมือนกันนะครับ ว่าคนไทยเรากินอะไรเป็นหลัก
อืม จริงด้วยค่ะ
เมนูไหนฮิต วัตถุดิบไหนจำเป็น คือคนขายที่เก่งๆ เขาจะมองภาพนี้ออก แล้วก็เลือกของมาให้ตรงจุด
ทีนี้นอกจากจะรู้ว่าผักอะไรขายดีแล้วนะคะ ในข้อมูลเขาก็มีเอ่อเคล็ดลับการขายแนะนำด้วย
อ๋อ มีเทคนิคด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะ อย่างเช่น ถ้าขายตอนเช้าๆเนี่ยเขาแนะนำว่าให้เน้นผักสดๆเลย ล้างสะอาดสะอาดมัดกำสวยๆ ให้ดูน่าซื้อ
อืม เน้นความสดใหม่ให้ดูน่ากิน
แต่พอเป็นตอนเย็นเขาก็แนะนำให้ปรับนิดนึง
ครับ ปรับยังไงครับ
อาจจะต้องมีผักที่แบบหั่นแล้วล้างแล้วใส่ถุงไว้เลยพร้อมปรุง
อ๋อ สำหรับคนที่เลิกงานแล้วรีบกลับบ้าน ต้องการความสะดวก
ใช่ค่ะ อันนี้คืออ่านใจลูกค้าตามช่วงเวลาเลย
เป็นกลยุทธ์ที่ดีเลยครับ
แล้วก็มีพวกโปรโมชั่นเล็กๆ น้อยๆ ค่ะ
อืม
เช่นจัดชุด สามถุง ยี่สิบ อะไรแบบนี้
ครับ หรืออาจจะมีแถมบ้างเล็กน้อย
ใช่ค่ะ ซื้อเยอะๆ อาจจะแถมพริกแถมมะนาว ให้ลูกค้ารู้สึกว่าเออคุ้มดีนะ
ซึ่งจริง ๆ เบื้องหลังคำแนะนำพวกเนี้ยมันก็คือหลักการตลาดง่าย ๆ เลยนะครับ คือการตอบสนองความต้องการลูกค้า
ค่ะ
ตอนเช้าอยากได้ของสด ตอนเย็นอยากได้ความสะดวกสบาย แล้วก็อยากได้ความคุ้มค่าด้วย การปรับตัวตามนี้ได้ ก็ช่วยให้ลูกค้าพอใจกลับมาซื้ออีก
สรุปแล้วนะคะ จากข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ย หัวใจสำคัญจริง ๆ ก็คือ ต้องเข้าใจตลาด
ครับผม
รู้ว่าผักอะไรที่คนเขาต้องการเยอะๆ มันสอดคล้องกับเมนูที่คนนิยมทำกินกันประจำวัน การเลือกของมาขายได้ตรงจุดเนี่ย ก็ช่วยลดความเสี่ยงของเหลือทิ้งไปได้เยอะเลย
ใช่ครับ แล้วก็เพิ่มโอกาสขายได้มากขึ้นด้วย
ค่ะ
แต่มีอีกมุมหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจชวนคิดต่อนะครับ
ค่ะ
คือการที่ข้อมูลเขาเน้นเรื่องการปรับกลยุทธ์ตามเวลา เช้าเย็นเนี่ย มันเหมือนบอกเราไกลๆว่า การเข้าใจจังหวะชีวิตของลูกค้าเนี่ยครับ อาจจะสำคัญพอๆกับการเลือกชนิดผักมาขายเลยก็ได้
อ๋อ หมายถึงการปรับวิธีขายให้เข้ากับวิถีชีวิต ความเร่งรีบของคนในแต่ละช่วงเวลา
ใช่ครับผม มันอาจจะเป็นอีกกุญแจสำคัญเลยที่ทำให้ค้าขายในตลาดสดได้แบบ เอ่อ ยั่งยืนจริง ๆ นะครับ
ก้าวเดินไปด้วยหัวใจแกร่ง ด้วยแรงกายพวกเรามี